สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนตุลา64กันนะคะ เรามาดูไพ่พลังงานกันนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ ไพ่พลังงานพูดถึงเรื่องของการงานนะคะ คนที่ทำงานประจำก็มีโอกาส ได้ยศได้ตำแหน่งในส่วนของหน้าที่การงานนะคะ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ มีงานเพิ่มขึ้นนะคะ ได้รับงานเพิ่มขึ้น มีคนเอางานมาให้ทำมากขึ้นนะคะ ถือว่าโชคดีทางด้านของการงาน เรามาดูนะคะ กิจวัตรประจำวัน นะคะ กิจวัตรประจำวันหรือ ในเรื่องของทั่วๆไปนะคะ ก็ถือว่าดีมากนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ ในที่อยู่ในที่ทำงานปัจจุบันก็คือมีเป็นองค์กรที่ สะดวกสบายนะคะ มีโอกาสเข้าไปอยู่ในองค์กรที่สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ เป็นเหมือนครอบครัวนะคะ เป็นเหมือนครอบครัวภาระปัจจุบันเป็นเหมือนครอบครัวมีความสุขนะคะ ได้เข้าไปอยู่ในที่ที่มีความสุขนะคะ ต่อไปเราก็มาดูในทางด้านของการเงิน ทางด้านของการเงิน ถ้าคุณเกิดวันอาทิตย์ได้ลงทุนอะไรไว้ ได้ทำอะไรไว้ในอดีต ปัจจุบันก็จะได้รับผลตอบแทน จากที่ลงทุนไว้ไม่ว่าทางด้านของการ เรื่องของหุ้น เรื่องของเงินบำนาญ เรื่องของอะไรที่เราได้ทำไว้ในอดีต เราก็จะได้รับนะคะ ในส่วนของการเงิน แล้วก็ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ทางด้านของการเงินนะคะ ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของความรัก ในส่วนของความรัก คนเกิดวันอาทิตย์ก็จะมีปัญหาแค่เริ่มต้นอาจจะห่างๆคู่รักนะคะ อาจจะมีปัญหา ต้องอดทนต้องต่อสู้นะคะ ในส่วนของความรักต้องประคับประคองกันนะคะ ระวังเรื่องของ ปากเสียงนะคะ ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหรือบ้านนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์มีโอกาส ซ่อมบ้านซ่อมรถ มีโอกาสย้ายที่อยู่ที่พักที่อาศัยนะคะ ในส่วนของบ้านนะคะ หรือไม่ก็ ระวังคนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้อุปถัมภ์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ระวังอย่าไปขัดแย้งกับ คนอื่น ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้อุปถัมภ์ในส่วนของการงาน ถ้าไม่ขัดแย้งแล้วทุกอย่างก็จะดีนะคะ แล้วสิ่งที่คนวันอาทิตย์คาดหวังไว้ในส่วนของการลงทุนทางด้านการเงินช่วงนี้ก็พอทำได้นะคะ เรามาดูเรื่องของสุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์กันนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ ในเรื่องของสุขภาพก็ระวังเรื่องของความเบื่อเรื่องของความเครียด เรื่องของโรคกระเพาะ เรื่องของ ความเครียดส่วนตัวก็คือ ได้อะไรมาหลายอย่าง แต่คนเกิดวันอาทิตย์ก็ยังไม่พอใจก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายความเครียดในส่วนของสุขภาพนะคะ และส่วนที่ต้องระวังนิดนึง คนเกิดวันอาทิตย์ถ้าให้มีลูกน้องบริวารนะคะ ก็ต้องดูแลลูกน้องบริวารให้ทั่วถึงนะคะ บางทีใช้ให้ลูกน้องบริวารไปทำงาน ถือว่าเราต้องควบคุมบังคับด้วย เพราะอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ การทำนายทายทักนะคะ เป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ